คลิปนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับ ถ้าใครอายุไม่ถึง 18 ปีก็พาผู้ใหญ่มานั่งดูด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาการ spoil นะครับ ถ้าใครกลัวโดน spoil ก็อย่าดูนะครับ มันเห็นกล้องครับทุกคน เอ้ย มิง สวัสดีครับคนดู ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมซาโต้โนไลท์นะครับ ผมโต้นะครับ intro ต้องมาแล้ว มาขอหน่อยแล้วกัน แต่ว่า intro จะไม่เข้ากับ คลิปวันนี้หน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาแบบ react คลิปผีนะ ตอนนี้ก็เวลามัน ตี2ครับ เดี๋ยวได้ คลิปผีที่วันนี้ที่ผมจะมาดูก็เป็นคลิปผีที่แบบมาแรงมากในยุคนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องร่างทรงนะครับ จะเป็นเรื่องที่แบบ ผมว่าน่ากลัวสุดในยุคนี้แล้วนะแบบว่าเห็นดูตัวอย่างอะไรมา ผมก็ไม่ค่อยได้ดูช่วงนี้ ไม่ได้ดูหนังอะไรเลย ดูแต่การ์ตูน ใช่ครับการ์ตูน ไปเราไปกันเลยอย่าพูดเยอะ โหหลอนใช่ไหมเลยอะ คือเขาไปนอนกันได้ไงวะเขานอนกันได้ไงอะ งานแบบนี้นะ อ๋อเขาเรียกว่าเฝ้าศพปะเออใช่ใช่
ว้าวว่ามึงหาอีหยังถามหยังก็บ่ปากบ่ตอบบ่เว้าอีพี่บ้านี่
เฮ้ย
หาหยังกูสิหาซอยบอกกู
มันดูเป็นคนบ้านะเนี่ยอยู่ดีไปค้นห้องเขา แต่ว่าน่าจะเจอสักอย่างเฮ้ย ว้าว
เห็นบ่นี่
เชี่ยอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ที อันนี้คืออะไร
ทำอะไรกันฮะออกไปให้หมดเลยไป
มิง มิง
ออกไปแม่ออกไป
มิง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 เดี๋ยว มิงเริ่มฝันร้ายแล้วก็หูแว่วได้ยินอะไรแปลกๆแล้วใช่ไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีแม่ออกไปดิ
มิง
พักหลังๆนี่เห็นมิ้งมีอาการอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
หลังๆจะว่าแปลกก็แปลกนะพี่ เหมือนมัน acting อะไรของมันก็ไม่รู้ เหมือนเป็นคนละคนเลยอะ
อ้าว
เฮ้ยอีมิง
อุ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เริ่มแล้วไอ้สัส อันนี้คือเมนเนาะ คือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงว่ะ อันนี้คือเมนใช่ปะ คือถ้ามันไม่ใช่เมนผมจะได้โยงเป็นเรื่องผีไง เฮ้ย อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ ซ่อนกล้องเหรอซ่อนกล้องในบ้านนะ เพื่อสังเกตอาการของมินในตอนกลางคืน ว้าว อุ้ยเห็นด้วย มันเห็นกล้อง เชี่ยมันเห็นกล้อง มันเห็นกล้องครับทุกคน เอ้ย โอ้โหเชี่ยรู้ดี มันเห็นกล้อง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเลย คือตอนนี้มือกูแบบมือกูอ่อนมากเลยกูจะว่าคนดูนี่คือเรื่องง่าย
ตั้งกล้องไว้หมดชั่วโมงแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้บ่ต้องถ่ายแล้ว
ลุงมานี่ลุง
เก็บของกลับไปเลยไปกูบ่ให้ถ่าย
ลุงผมขอร้องดูต่อให้จบหน่อยครับ ดูต่อ
ดูก่อนดูก่อน โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูติดแดง โอ้โห โอ้โห เชี่ยโหดจริง เชี่ย มีเงยมึงนี่กับ สุดยอดเลยอ่ะ เว้ย อะไร น้ำลายกูไหลกูหิวหมาหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว กูกลัวเนาะ เฮ้ย หมาวัว โอเควัว มิง เก็บข่าวไว้แซก หนังผีเหี้ยเลยเนี่ย เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่อีมิงเหรอใครอ่ะ อะไรอ่ะ
ผีมันออกแล้วเหรอ
อย่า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 
มิงหายแล้วใช่ไหมลูก
อย่าใจเย็น อธิษฐานเลย เฮ้ย เสียงเด็ก
เปิดประตูลูกชิ้นอยู่ในนั้น
เปิดไม่ได้ครับ
เปิดลูกชิ้นอยู่ในนั้น
เปิดไม่ได้ครับ
เชี่ยแล้ว อันนี้คือโดนเหยื่อโดนเหยื่อ
จะไปได้ไงล่ะเพราะเมื่อกี้ผมเห็นลูกพี่ยังอยู่ในเปลอยู่เลยครับ
ลูกอยู่ในนั้นมึงไม่ได้ยินเหรอหูหนวกหรือไงฮะ
เออมึงอะไปดูให้หน่อย
ครับ
นี่ไง
คุณแป้งครับ
ไม่ได้ ไม่ได้บ้า ไม่ได้นะ อุ้ย โศกนาฏกรรมเลยตายกันกี่คนแล้ววะเนี่ย ไหนอะเด็กอะเด็กอยู่ในเปนี่
มิงป้องล่ะ มิง
มีความหวังอีปะวะ มีปะ กูถอยเลยตอนมึงจะลุกเนี่ย เฮ้ย อีมิงใจเย็น อะไรก็หยุดมันไม่อยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย ปัก ไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยรู้แล้วว่าตายหมดอะไอ้เหี้ยแต่หยุดได้ปะ ไม่ต้องให้กูลุ้นแล้วเฮ้ยก้อนแตก เฮ้ย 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 กูไม่อยากลุ้นแล้วกูไม่อยากลุ้นแล้ว สุดจริงกูยอมครับกูศิโรราบเลยหนังผีเนี่ย ลัดดาแลนด์ยังไม่เท่านี้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกมิงมา ไอ้เหี้ยมิงมา มิงจ๋าไม่นะ เฮ้ยเอา
เป็นหยังคือปักจังสัน
ของเข้าดิเงี้ย ปักกับหัวของเข้านะครับ ยาบายันยา
แทนที่จะทำพิธีมันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมั่ง มันอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้
ไม่เอานะสวิตไม่เอานะ จบนะผมดูจนจบได้ก็ เอ้ยดูแล้วแม่งแบบ อ๋อ แม่งสุดจริงครับทุกคน คือแบบ แม่งจิตตกเหมือนกันนะดูแล้วเสียสุขภาพจิตเหมือนกันนะเรื่องนี้ ก็ ไปหาดูได้นะครับใน Netflix ใน Google ก็มี เขียนว่าร่างทรง ก็จะเจอ ผมจะสปอยเป็นบางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครอยากให้มีก็คอมเมนต์หรือไม่ก็กดไลค์ก็ได้จะได้รู้ อยากจะบอกว่าเรื่องคนทรงอะไรพวกนี้ก็อย่าไปเชื่อมากเลยครับเพราะว่า มันพิสูจน์ด้วยตาไม่ได้ก็อย่าไปเชื่ออย่าไปเยอะอย่าไปยกยออะไรเยอะ อะไรทุกอย่างมันอยู่ที่เราครับมันไม่ได้อยู่ที่พวกเขาหรอกก็ไปเจอกันครับ นอนไม่หลับแน่เลยกูไปเจอกันครับ